ไฟแน่นอนครับ เดี๋ยวออกไปแล้วเราสแกนจ่าย ตอนนี้ไฟยังอยู่ดี ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง เวลาลืมทุกคนก็ต้องเตือน ว่า ป้าจ่ายค่าไฟหรือยังนะสิ ถอดหม้อมาเก็บในบ้านก่อน ถอดได้เปล่า ถ้าถอดได้ก็ดีนะ ถ้าโดนยกหม้อไปก็ ไม่ดี ถ้างั้นเราก็ต้องไปเอาหม้อมาเก็บไว้แบบที่พี่ๆบอกแหละ มันจะไม่ออกเลขหม้อไฟหรอกครับ เดือนนี้ จะออกเลขที่ ปาจะซื้อนี่แหละครับทุกคน เฮ้ยจะ9 โมงละ ไปรีบกินก่อน ปกติค่าไฟจ่ายถึงวันที่10แต่เลทหน่อยไม่เกินวันที่12วันนี้วันที่11ครึ่งครึ่งกลางๆโอเคดิว มัวแต่จะโดนยกแต่ขอกินปิ้งตับก่อนโอเคไหม แต่ตามจริงปิ้งตับอะตอนที่เราทำจมูกเราชอบกินชอบกินนะ มันกลืนลงเลย จมูกวันนี้ครบ1 เดือนพอดีเลยแต่ไม่ได้ไปหาหมอเลย กลัวน้องเหนื่อยต้องมายกหม้อหนี หม้อจะได้ไม่หนีจากเราไปไหนครับ ตามจริงเราน่าจะตั้งเสาไฟอยู่ในบ้านเลยเนาะ เวลาเขามายกเขาจะได้เข้ามาบ้านเราไม่ได้ ขอเรียก ที่รักได้ไหมคะ ต้องเรียกก่อนนะ อู้หัวฟูจังเลย ไม่กินละ อิ่ม กินได้แค่นี้ก็โอเคละ ครบ1 เดือนวันนี้จะกิน กินอะไรก็ยาก ที่เรียกว่าครบ1 เดือนจะรีบไปกินบุฟเฟ่อาหารทะเลนะ แต่ตอนนี้แค่เคี้ยวข้าวให้มันได้โอเค ก็โอเค
ร่างกายของฉัน ติดต่อกินยา
กินแอลได้แล้วครับ ถามผู้รู้เกือบทุกคนเลยเรื่องการกินแอลกอฮอล์ จนไปถามคุณหมอ วันนั้นที่ต่อรองกับคุณหมอว่าขอ3 วันได้ไหมขอ4 วันได้ไหมหมอว่าต้อง7 วัน 7 วันผ่านไปปุ๊บโอ้โห น้องๆมาหาเลย ไอ้พวกจกตาแบน ก็เลยได้ชิมเบียร์นิดหน่อย น้องอย่าเพิ่งใส่แว่นเยอะนะ โอเคครับ จะใส่แว่นแค่แป๊บๆแล้วก็ถอดออก เจอกันที่คอนเสิร์ต5ภาคบุรีรัมย์ เฮีย โทษทีครับทุกคน เปียกเปียกเปียก โอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้โห เหนียวเหนียว พอแล้วไม่อาบน้ำ เหนียว เหนียว โอ้ my god อยู่บ้านคนเดียวชอบทำอะไรหกหกหกตลอดเลย แม่มานี่ไม่เคยบ้านรกนะและไม่เคยทำอะไรหกด้วย พอแม่ไม่อยู่เท่านั้นแหละปุ๊บหกเนระนาด เมื่อกี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะเราก็อยากให้มันกลมกล่อมเราก็เลยบีบบีบบีบจะให้มันโอเคเข้ากันใช่ไหม มันก็เลยพุ่งออก ไปก่อนสวัสดีพี่นิวตั้งใจทำงานด้วยนะ ดื้อมากๆเลย คุณแม่ป๊อปบอกอาบน้ำแต่งตัว แม่เจ๊อุ่นเล่นไอจีด้วยเหรอ เขาไม่ได้ใช้ผ้าถูบ้านนะทุกคนเขาใช้แบบนี้กันครับทุกคน อันนี้คือไว้เช็ดเลย ไม่ต้องใช้อะไร เวลาทำอะไรหกหรือ ตัวอื่นมันใช้ตัวนี้นะครับ ซื้อมาจากโฮมโปร โฮมโปรหรือบิ๊กซีตอนนั้น บ้านเธอมีนกด้วยเหรอ ใช่เราเลี้ยงนกบนหลังคา ใกล้แล้วมันจะทำหลังคาบ้านเราพังแล้ว ช่วงปลายรีวิว เดี๋ยวรีวิวการไปเที่ยวเราหน่อย การไปเที่ยวแบบจับจูดนะครับทุกคน อย่างที่เห็นไอ้พวกที่ไปนะ ก็คือจับจูดกันทั้งหมดเลย จูดก็คือ ไม่ได้ว่าจะไป พอจะไปก็คือจะไป พอจะไปก็คือ เอาไปยังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ขอให้แค่ได้ไป ทีแรกพวกเราก็ว่าตัดสินใจว่าเราจะบินไปแล้วเชียงใหม่ แต่วันที่6ตั๋วบินแบบบินตรงมันไม่มี มีก็ตอน3 ทุ่ม มีก็ตอน3 ทุ่ม 3 ทุ่มมันไม่สามารถขึ้นเขาได้แล้วก็ อ๋อเราจะทำยังไง เราถึงจะไปได้เนี่ย ทุกคนก็เลยตกลงกันว่า เอ้า ถ้างั้นเราขับรถไปเองไหม ขับรถไปเองมันเหนื่อยไปอ่ะ มันใช้เวลา10 ชั่วโมงเลย เราก็บอกว่า เออ ถ้างั้นไม่เอาหรอก ทำไงอ่ะ เจ๊อุ่นก็ วันนั้นเจ๊อุ่นก็นั่งคุยกันเหมือนกัน เจ๊อุ่นก็เลย เสนอขึ้นมาว่า เอ้า กูมาเช่ารถตู้ไปล่ะ ข้าสารคันกี่คันครับ รถตู้ก็เลยเข้ามาเลย แต่เที่ยวบินวันนั้น นอกจากจะไม่มีเที่ยวบิน แล้วมันก็ยังแพงด้วยนะ เที่ยวบินวันนั้นถ้าสมมติไป2ต่อมันจะตก10,000 กว่าบาท น้องๆซอยตันมันบอกว่ามันไม่ไหว เราก็ ถ้าก็ไปรถตู้ ไปรถตู้คราวนี้ก็เลย พวกเราทุกคนก็เลยชวนในแก๊งมิโคแหละว่า นุกธนดล ไปเชียงใหม่กันไหม เพราะว่าพวกเราก็ตกลงกันแล้วทุกคนว่าเราจะไปกันนี่แหละ เราเลยถามในกลุ่มใหญ่อีกหนึ่งครั้ง แต่ตอนนั้นนุกมันยังไม่ให้คำตอบมั้ง ถ้าไปจำไม่ผิด มันยังไม่ให้คำตอบ พอถึงวันจริงก็เหมือนต่อยมวยมาก็เลยล้า ก็เลยไม่ได้ไปด้วยกัน ก็เลยได้ไปแค่ ทีมงานจกตา แล้วก็น้องออฟสเตทฟัส แต่พิเศษสุดหน่อยก็คงจะมีแจ็คกี้ไปด้วย เพราะว่าน้อยมากที่แจ็คกี้จะไปเที่ยวด้วยกัน ไปเที่ยวไม่ต้องแพลนไม่งั้นก็ไม่ได้ไปใช่ เราก็เลยกันเป็นทริปจับจูดก็นั่งรถไปกันเลยตั้งแต่เที่ยงคืนผมก็นั่งไปด้วยกันเนี่ยแหละ ทีแรกว่า ไปโผล่มาแล้วก็จะไปอัพธรรมดาแหละไอ้แกปเปอร์พีมันกวนตีน มันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกูอัพอยู่นี่นะกูอัพอยู่นี่นะ แล้วคราวนี้ <laughs> เออกูอัพอยู่นี่ไป ไปวันแรกไอ้มาร์คไอ้โจเล่นเส้นหมดเลย ที่พักที่แรกอะสวยมากนะทุกคน ตื่นมาแบบดูหมอกได้เลย มีหมอกมีอ่าง มีเขามาตีฟองให้พร้อมไอ้พวกนี้ ปุ๊บตื่นมาปุ๊บ ตื่นมารู้สึกอยู่ตัวอยู่ 5:30แบบว่าเราตั้งนาฬิกาปลุกไว้นี่แหละแล้วคราวนี้เราก็ เฮ้ยหมอกมันสวยจังเลยเราก็ไม่มีแรงขนาดนั้นเราก็เลยถ่ายรูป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 แล้วก็ไปนอนต่อถ่ายรูปแค่อ่างอะแหละขนาดถ่ายแบบรีบๆยังได้มาเป็นรูปนั้น ไอ้พวกไอ้โจไอ้มาร์คไอ้พวกนี้เนี่ยไม่ตื่นเลยตื่นคนเดียวแจ็คกี้ เกปเปอร์พีเป็นคนวางครับเพราะลุงเป็นคนวางแผนแกล้งพี่ๆทุกคน ไปวันแรกก็โอ้โหหนักเลยเหมือนหิวหายไปจากไหนวะ พ่อลุงใครเป็นคนตั้งให้พี่แก๊ปครับ ไอคนที่แฮกเฟซ TikTok พี่แก๊ปแหละครับ ที่พักดี private ดีด้วย private ดีก็คือ มีแค่เราเช่าตรงนั้นแหละแล้วก็ไม่มีคนมาอีกเลย เชียงใหม่เช้านี้อากาศเย็นแต่วันไปไปก็หนาวมากเลยนะวันไปไปก็ได้ใส่เสื้อแขนยาวตลอดเลย จมูกเข้าที่แล้วไปอะปากแตกเดี๋ยวนี้ปากชอบแตก เดี๋ยว 9:10 น.เราจะไป อาบน้ำ วันต่อไปอ่ะที่พักไปยอมเช่าแบบว่าห้องที่มันใหญ่ที่สุดที่มันมีสระว่ายน้ำในตัวใช่ปะ เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนมากิน เหล้า กินข้าวกินอะไรที่ห้องใหญ่ ไอ้แก้วพีคมันบอกว่ามันไม่อยากไปสั่งอาหารเขามันบอกว่าคิดถึงส้มตำอยู่บ้านเดี๋ยวออกไปซื้อข้าวกับข้าวมาทำกิน มันก็ไปซื้อกับข้าวมาอะไรก็ไม่รู้ซื้อติ เท้าไก่ซื้อ พวกปิ้ง พวกอะไร มาเยอะแยะเลยแล้วก็มันอยากกินส้มตำ ว่าไปยืมครกกับสากให้กูดูอยู่ล็อบบี้นะ ครกกับสากไม่มีทุกคนใครจะไม่ให้ยืมครกกับสาก เออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูทำเอง มันก็ไปตำใส่ถุงมา นี่เป็นตัวพีคจริงๆเลย แต่ว่าโอ้ยปวดหัวกับพวกมึงแต่ละคนจริงๆ เขา แต่ว่าไอ้โจ ตอนเช้าไม่ได้เรื่องอะไรโจ พี่ตอนเช้าผมไม่รับแสงแดดผมจะกระปี้กระเป๋าแค่ตอนเย็น อร่อยไหมถามจริงก็ตามที่ทุกคนเห็นแล้วครับ ตำถุงตำกระทะ แล้วมันต้มกระดูกหมูใช่ไหมมันก็เอามากินทั้งหม้อแหละ อร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้สักถุงอะไรมันไปเอามาใส่โอ้ยว่า พ่อลุงก็ได้ได้ครับพ่อลุงคุณพ่อลุงโอเค ทุกคนมี story มี story กันทุกคน เอาโอ้ เอาสารเอาสารเอาสารทำไมไปสั่งหมูกระทะมานั่งกินแบบชิลๆท่ามกลางบรรยากาศหมอก เพราะลุงเป็นผู้ฉีกกฎทุกอย่าง ยังกลับไปเข้าค่ายลูกเสือใช่ ทำบ้านเขาแบบว่าโอ้โหนี่มันไม่ได้มาเข้าค่ายนะเนี่ยไม่ได้มาแคมปิ้งนะเนี่ย ความแบบว่า ของมันมีน้อยชิ้นทุกคนแล้วมันก็ต้องใช้แบบ reuse แล้วมันก็ใช้ให้มันคุ้มค่ามากที่สุดมีกระทะก็ตอกไข่เจียวบ้าง เอามาคนนู่นคนนี่บ้างเอาไปทอดบ้างเอาไปต้มบ้าง กระทะใบเดียวทำได้ทุกอย่าง I miss you miss you miss you too โอเคเดี๋ยวทุกคน ออกจากเมืองที่วุ่นวาย ที่จริงบ็อกเซอร์ลายหัวใจใช่ไหม บ็อกเซอร์ลายหัวใจเราทิ้งแล้วตั้งแต่ที่พักแหละใส่เสร็จก็ทิ้งเลย แต่กลับมาบ้านเจอบ็อกเซอร์ลายหัวใจอีก จ่ายค่าไฟจ่ายค่าน้ำ กูยังไม่เมากูยังไม่กลับ ไม่ต้องมารับกูกับกูเอง ตอนที่กูเมากูเป็นนักเลง กูชอบเสียงเพลงและเสียงดนตรี ออกจากเมืองที่วุ่นวายมาแสนไกล ดูนอนปิ้นไปนอนปิ้นมาจนวันนี้ยับหมดละ เมื่อไหร่คุณนวลน่าจะมาเนี่ย ไม่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนมานานแล้ว บีบประตูระบบทีน เทปล่ะ รอ box set ไปนะตอนนี้ ซีนเข้าละ มันมีหลายขั้นตอนอ่ะทุกคนที่แรกไปอ่ะอยากทำให้มันเสร็จก่อนค่อยมา เปิดระบบการขาย แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วก็ว่า เหมือนมันเป็นแรง กำลังใจในการทำงานแล้วถ้ามันขายหมดเร็วหรือว่ามันมียอดสั่งซื้อแล้วอ่ะมันจะมีกำลังใจในการทำงานแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเปิด pre-order ก่อนก็ได้ เราก็เลยทำไปเลย กล่อง box set ไม่ได้แจกลายเซ็น แต่เชื่อเถอะว่าของในกล่องอะ limited ที่สุดแล้วครับ กินเสร็จมันก็ต้องให้มันอาหารย่อยก่อนสักแป๊บ13อีก15นาที สบายมากทุกคน รอกันหน่อยนะสำหรับ box set อ่ะ มันก็ทุกอย่างมัน เป็นไปตามขั้นตอน เสื้อสกรีนเสร็จแล้วสกรีนเสร็จแล้วก็เอามา ใส่ถุงซิปใส่ถุงซิปแล้วก็เอาสติกเกอร์มา ลงในกล่อง แล้วก็มีกล่อง box set อีก แล้วก็เอามาเคลือบถุงใสอีก เปิด pre อีกได้ไหม ต้องรอดูก่อนนะครับ
ครับหนีแล้ว
แต่คาดว่าน่าจะไม่มี pre ไม่มีอะไรแล้ว รอ box set นะแล้วพบกันนะครับทุกคนวันนี้มี sound check ที่บุรีรัมย์แล้วก็พรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตคอน5ภาคภาคแรก ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาให้กำลังใจพวกเราบ้านสิงห์กันเยอะๆนะครับ เหลือ5นาทีสุดท้ายค่อยไปอาบก็ได้น้ำ no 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 อันนี้คือปลายซีซั่นใหม่ เราจะต้องอาบน้ำเตรียมพร้อมก่อน เมื่อวานเก็บกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งกำลังใจผ่านทางหน้าจอ ไว้พบกันนะครับทุกคน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ